ฮายาเตะอะไรวะนะฮายาเตะสตันกะว่าเข้าไปกลางวงกดตันลงหัว
เตเวทนี่หว่า เตเวทที่เขาแบบล่ำลือ
ก็เห็นคนเริ่มเล่นเยอะนะไม่ใช่เหรอสตัน
เข้าไปคนในบิด
มันเล่นได้จริงไง
อยู่
อีเลียสยังไปเล่นเลย มันเล่นได้จริงอ่ะ
อ๋อนี่ไงอยู่นี่
ในสักคอมสอง ดีนะวันเนี้ยโหดคุ้มเลยอ่ะ
ว่าแล้วต้องอยู่เอลขวา
อุ้ยฮายาเตะโลเลยอะ ไปเทรด
ชวนซูม
อุ้ย สู่คมจัด แต่สู่คมหรือฮายาเตะกูไปเทรดวะ
ไปเทรดแล้วดูทรง
ไปเทรดไปเดินรับกระสุนเขา
ทำไมมูลาดออกรองเท้าไม่ออก
เทรดแล้วพี่ไวจัด
เฮ้ย
เฟิร์สวัด
กูหูดูโอทำงานวะ
เขาขึ้นไวเขาขึ้นไว ยืนรอตรงนี้กันเดี๋ยวมีคนหยิบมาจะเอาฮายาเตะ
ตรงดีไม่มีมูลา
ใช่ปะวะ เทนหายระวังเอลขวา ใช่ไงมาอยู่เอลซ้ายวะ
ทำไมพี่เจ็บจังวะอุตส่าห์จะให้มันโลมเจ็บ
รับให้เยอะไปเดินล่อให้ตั้งแต่ตอนอยู่กับเมดตอนแรกแล้วเดินล่อเอลขวาอยู่ รับเยอะอยู่เกมนี้ เอาล้างเดี๋ยวโล่ดีวะอันไหนดีกว่ากันวะ คือกูมันไม่ต้องออกล้างเนี่ยตัวกูแต่ประเด็นก็คือเข้าไปแล้วมันจะได้ล้าง
รออะไรวะเพื่อนมูลาดไหวปะเนี่ย
เนี่ยเราเกิดว่าตอนเนี้ยนี่แหละ
มันยังไม่แดดเลย ดึงได้เหรอ
อืม ถึงได้เพื่อน
<coughs> สวยสวยสวย
ไหน ลองเทสดิ ไอ้เหี้ยโซ่เกี่ยวน่าเกลียดจัด
โอ้ย โอ้ย
แบบจับเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่ไง
เกือบได้สองเมื่อกี้เทนพาสซีฟเด้งก่อน
ก็เลยบอกว่าตัวมันน่าเล่นอะ
มันเล่นโนเวนได้ง่ายขึ้นแต่ดิไม่จำเป็นต้อง โยนให้โดน
บนเสียหมดเลยนะเสียหมดนะยับ บนเสียสกิลเสียฟิกเกอร์กันด้วยเมื่อกี้
ก่อน รอ รอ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 รับอยู่
มันเข้าฟ้าปะ
ดูฟ้าให้หน่อย
ดูอยู่เช็คอยู่ ฮายามันจะได้เทนอยู่แล้วเมื่อกี้เทนน่าจะรีโคฟฟ้าปะ อยู่ดีเลือดมันเด้งพรวดพลาดเลย ไม่ตาย
อุ้ย
เหลือ1 เปอร์ดีเด้งขึ้นมา10
ผมบอกแล้วค่าแบบ
เปอร์5 เปอร์ไม่รู้
ผมบอกแล้วค่าบิลอนชนะมูลาเดอร์
เป็นหลอนชนะมุนแหลด
คือมันต้องเอาตัวเข้ามาสับแล้วถ้าบิลอนน็อกอัพโดนก็ซวยอ่ะ ตัวน่าเกลียดจัด
ผมไม่ตายสักตัวเลยเมื่อกี้ถ้าตายสักตัวได้ไหลนะเมื่อกี้อ่ะ
มูหลาดปะน่ะ มูหลาด
เทนไม่ตายโอ้โห
เมื่อกี้ถ้าสักตัวไหลไหลเลยนะเมื่อกี้อ่ะ
นิดเดียวเองเมื่อกี้แล้วเทนเลือดเด้งปืดเลยรีโคฟฟ้าป่ะน่ะ
เสียดายจัดเลยอะ เมื่อกี้แบบ
ได้จริง
จะไหลอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้จะไหลแล้วอ่ะ
นิดหนึ่งอะเลือดนิดเดียวเองอะแบบ
มูหลาด
เออ
ปิ่มหลอดเลย
เมื่อกี้เลือดถ้าไหลเลือดเด้งอ่ะ
มูหลาดมา มูหลาดมาปิดไง ทำอะไรของเขา
เนาะเกี่ยวไม่โดน
ทำทรงแบบสู้ไม่ได้เดี๋ยวก็เล่นเรื่อย เราให้เราให้
คลิปหมดน้องคลิปหมด
ต้องถอย เมียเราหลุด เหมือนจะกดไปโดนอะไรสักอย่างหรอมั้ง ที่ผมเขียนว่ากดผิด
ใช่ ไปกดโดนเลยไม่รู้
กลางแตกว่ะ เราจะ
เดี๋ยวทันนะ เจ็บ
โอ้เช็คดีๆเด้อเวลาเล่นอะ
มูหลาเอาซ้าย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 
อันตราย
<coughs> มูหลาเอาซ้าย อยู่ตรงมังกร
เอามังกร
เมื่อกี้สยองเลยบอกว่ากดผิดคือโอ้ไม่นะ
กดผิดไม่บอกอยู่ตรงกลางวงเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่ใช่ไหม
อยู่ตรงกลางด้วย
โคตรน่ากลัว
น่ากลัวจัด
อยู่กลางดงเลย น่ากลัวจัดอ่ะ อุ้ยเทนฟิกว่ะ
โอ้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  no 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 วีลองเกิง ไม่ตายวะ
ตาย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 
งั้นลงมามา
เทนลมเทนลม บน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 คลิปเข้า เจ็บกลับอ่ะ ทันปะวะ
เสียกลางวะเนี่ย
กลับไม่ได้ด้วยต้องเล่นต่อ
ก่อทอนมีก่อนเฮ้ยรอดึงต่อพี่ มันยังเดินมาไม่ถึงเลย
เอาไว้ตรงนี้อย่าให้มันเข้าไปเล่นสกิลคอม
โหเล่นไม่พอเล่น
อันตี 5วิอ่ะ
ปิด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 ผมไวผมไวผมไว
รู้อันตีแล้วรู้อันตีละ
ผมมีนี่สโล
สวยสวย ได้หมดได้หมดได้หมดปะ ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ก็เล่นเยอะขึ้นมั้ง
นี่โอ้ยสวย
กอรี่เอาเลยว่ะกะเอาให้ได้เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง
ไม่มีโล่นะโล่
ขออนุญาตเด้งเดือดคีบครับ
20
เกี่ยวไม่โดน เกี่ยวตอนมันอันนี้ไม่โดน
คีบหน่อยครับรีสแปม
โอ้ยเอล
ดาร์กหน่อยก็ได้มั้ง
หน่อยนะครับ
Enzo ulti เลยวะ
โอ้ย
ไม่ใช่เอลสู Enzo เฉย
สู้
รับไปจนครึ่งหลอดอะไม่ปา skill สักที
Enzo เฉยเลยตัวเองก็เล่นเองแท้
เอ้ยแล้วกูต้องกลับเลยแหละแล้วกูกลับปุ๊บก็โดนเลย
งงเลย ข้างล่างสองนะ
รับทราบ
ตอนได้บอกว่า ติดติดติดรอบบิน
ๆเอ้ย
นี่
จับบุรัน
โอ้ทำไม skill 2โซโล่ระเบิดแรงจังวะ
หายก็สูให้อยู่ เจอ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  อันตีแล้วอันตีแล้วเดี๋ยว เจอแล้ว
โอ้ Enzo
ไม่ได้อยู่ช่วยเด้อร่างต่ำ
Enzo เล่นปรับมาใหม่เล่นมันจัด วันนี้ป่าดีไหมว่า
บอก
สแปม Enzo รัวๆมันจัด
บอกแล้ว เอนโซโคตรน่าเล่นอ่ะ
ระวังโดนดันระวังโดนดัน
ดูดิเกี่ยวรัวๆเกี่ยวรัวๆนิดเดียวโอ้ยนะ
โอ้ไม่ได้วะ เอ็นไปก่อน
เฮ้ยแบบมันจริงเว้ยแบบ ปุ๊บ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 อ่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องกด skill สองรอแบบตอนมันใกล้เข้ามาเรากดแค่ ulti แปะเข้าไปเราก็ยกเลยอ่ะ
โอ้ยเองจะโดนอีกนะออกมาไกลขนาดนั้นอ่ะขึ้นไกลอาก่อนเลย
แต่ Enzo แบบน่าเล่นจัดอ่ะ ลงว่าเก่งป่าน่าจะเก่งขึ้นอ่ะตอนเนี้ย จับได้สองทีอ่ะมัน เอาแสดงว่าเอาไม่ได้
ไปมานี่ไป เอ้าเกี่ยวผิดตัวอีกไอ้เหี้ยฮายาเตะมันจะมาวิ่งหลุยอะไรตรงนี้เนี่ย
อุ้ย พอยึดโซนคืนวะ
โอ้แล้ว
ถ้ายึดหลังแดงได้เปิดได้เลยเนี่ยเพราะว่าคลิปล่างเราสูงอยู่ เอาลูกมันนะเอาลูกมันนะ นี่ไงเอาตัวนี้ เกี่ยวถึงนะเกี่ยวถึงนะเอ้าอันตีวืดอันตีวืดอันตีพระอินตีทางก็โดนดีครับ
จับได้
อย่านะเทน
เกี่ยวได้
ห่วงนะ
เกี่ยวมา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 
โอ้ยไม่ได้มันถลายไปก่อนเหรอ
มีกอรี่แล้ววะ กอเลี้ยวแล้ววะเอาเรียบร้อยหมาล่วง
อุ้ย ชิบหายแล้วอ๋อปะเนี่ย
ออกดิ
ออกไม่ได้วะโดนผลิต ปิดหัวเมื่อกี้
อุ้ยฮายา
เออคิกซี่จะล้มเอาแล้วมูรัดเอาเรียบร้อย
เบลอนคุ้มข้างแล้วอ่ะ
โอ้เกี่ยวโคตรน่ากลัวเลยแบบเมื่อกี้เหมือนจะหลุดระยะแล้วเกี่ยวตูดโดนเฉย เEnzo อะไรวะน่ะ
โชว์จัดโชว์จัด
เอนโซอะไรวะน่ะ
เก็บตก เก็บซากป่าเก็บซากป่าแอคเลย
Enzo อะไรวะน่ะแล้วคือเมื่อกี้เหมือนเทนจะหลุดระยะไปแล้วอยู่ดีเกี่ยวโดนเฉยเลย
คือเมื่อกี้ฝั่งข้ามโคตรสวยอ่ะยืนกองกันห้าคนเบลอนชอบนะเอาความเร็วมาให้หมดเลยอะวิ่งอย่างไวอ่ะ
300ใช่ป่ะตัวละ60ได้5ตัวก็300
เออ
อย่างซิ่ง
ชวนจัดอ่ะ ดูดิหลับเลยอ่ะดูดิชุดเดียว
โคตรวิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด
เกี่ยว โอ้ยมันเกี่ยวไกลจริง Enzo อ่ะ
auto lock ด้วยนะ
ชุดเดียว
มันจะเกี่ยวตัวไกลสุดพี่เอ skill สองอ่ะ
นั่นแหละก็ถึงบอกว่า auto lock ไง
ถ้าเดินตรงแนวทางสามคนไม่ได้เกี่ยวแทงนะเกี่ยวตัวหลังหนุน
<laughs> ไม่เกี่ยวกับคนนู้นเลย
อยู่ทำไมมัน
เอนโซ
ไกลขึ้นนะเว้ย
Enzo เกีย
ถึงว่าทำไมมันแก้โดเรียได้เพราะโดเรียแม่งโดเรียต้องอยู่ลึกอยู่แล้วอ่ะ
สกิลปลาปักเป้ามาขาย ตอนไหนครับ
โอ้ได้ใช้บัตร MVP ละ
ว่า
ใช้เลย
เลยเอา
นานๆทีได้ MVP เล่นป่าเล่นป่าเนี่ยนานๆทีได้ M เอาวะ
นั่นนะเครื่องช้า
คนดูไม่รีวิว Enzo เหรอ
อะไรนะ